เมื่อเวลา 2:06 น.วันที่ 12 สิงหาคม 2568 นายณฐาภพ ยมจินดา ปลัดอำเภอบางละมุง พร้อมด้วยพันตำรวจโทสิริวัฒน์ คัดมาด รองผู้กำกับการปราบปรามสภ.เมืองพัทยา พันตำรวจโท สุชาติ ดุสดี สารวัตรปราบปราม สถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยานำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยาและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอบางละมุง ออกตรวจสอบสภาพบันเทิงในพื้นที่เมืองพัทยาตามนโยบาย 5 ปลอดและมาตรการ No Drugs No Dealers ของรองนายกรัฐมนตรี เพื่อเป็นการป้องปรามสิ่งผิดกฎหมาย โดยมุ่งเน้นไปในเรื่องของยาเสพติดอาวุธ และการปล่อยให้เยาวชนเข้าใช้บริการ โดยเจ้าหน้าที่นำกำลังเข้าตรวจสอบโดยกลุ่มนักท่องเที่ยวกว่า 100 คน ที่กำลังเต้นตามจังหวะดนตรีอย่างเมามัน เจ้าหน้าที่จึงสั่งให้ยุติกิจกรรม พร้อมสั่งให้ปิดเพลง เปิดไฟ สั่งแยก ผู้ชายผู้หญิง ทำการตรวจหาสารเสพติดในร่างกาย และบัตรประจำตัวประชาชน ซึ่งผลการตรวจสอบไม่พบเยาวชนอายุต่ำเข้าใช้บริการ พบเพียงผู้ที่มีปัสสาวะสีม่วงในร่างกายเพียง2เท่านั้น จึงเชิญตัวไปทำประวัติพร้อมส่งเข้าสู่กระบวนการบำบัดฟื้นฟู อย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง จะทำการสุ่มตรวจสถานบันเทิงในพื้นที่ เพื่อเป็นไปตามมาตรการและนโยบายของภาครัฐ การกวาดล้างยาเสพติดให้หมดไปจากประเทศไทย พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์เตือนหากสถานบริการที่ใดถูกตรวจพบว่ามียาเสพติดในร้าน รวมไปถึงมีเยาวชนอายุต่ำเข้าใช้บริการ จะต้องถูกพิจารณาเสนอเรื่องส่งให้ผู้ว่าจังหวัดชลบุรี เสนอปิดเป็นเวลา 5 ปีตามเหตุสมควรต่อไป